สวัสดีค่ะนักเรียนม.3 ทุกคน คาบนี้นะคะเป็นคาบที่ 3 ของการเรียนการสอนระบบออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง การหาปริมาตรพีระมิดนั่นเองนะคะ การหาปริมาตรของพีระมิดสำหรับวันนี้นะคะ สูตรไม่ยากนะคะมีเพียงสูตรเดียวเท่านั้น จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ teacher อรวรรณนะคะ ในคาบเรียนคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องพื้นที่ผิวและก็ปริมาตร อันดับแรกนะคะ พื้นที่ผิวและก็ปริมาตรเนี่ยสองคำนี้นะคะ มีความแตกต่างกัน นักเรียนสามารถแยกความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ได้หรือเปล่าสำหรับคำแรกนะคะคำว่าพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวหมายถึงอะไรก็คือพื้นที่ผิวสัมผัสด้านนอก ที่เราสามารถสัมผัสหรือจับได้ ยกตัวอย่างเช่น การทาสีหรือระบายสีนะคะ พื้นที่ผิวด้านนอก อันนี้เรียกว่าพื้นที่ผิวนะคะ ซึ่งพื้นที่ผิวเนี่ยนะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือพื้นที่ผิวข้างและพื้นที่ฐานนั่นเอง ต่อมาอีกหนึ่งคำนะคะคือคำว่าปริมาตรคำว่าปริมาตรนะคะ ปริมาตรเนี่ยก็คือช่องว่างหรือพื้นที่ว่างด้านในนะคะ ที่เราสามารถเติมลงไปให้มันเต็มได้ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกนะคะ ให้นักเรียนนึกถึงขวดน้ำ ถ้า teacher เติมน้ำหรือ ช่องว่างที่อยู่ด้านในที่เราสามารถเติมน้ำลงไปได้ อันนั้นคือปริมาตร แต่ถ้า teacher ต้องการทาสีหรือระบายสีขวดน้ำด้านนอกที่เป็นโลโก้ของมัน อันนั้นคือพื้นที่ผิวนั่นเอง นักเรียนพอจะแยกออกเนาะ ต่อมานะคะ เราจะมารู้จักรูปทรงพีระมิดกันให้มากขึ้น ลักษณะของพีระมิดนะคะ อันดับแรกเลย พีระมิดนะคะ จะมียอดที่มีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย ก็คือจะมียอดแหลมนั่นเอง ไม่ว่าพีระมิดชนิดใดก็แล้วแต่ จะมีลักษณะก็คือยอดแหลมนั่นเอง และด้านข้างของพีระมิดนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเสมอ ด้านข้างของรูป พีระมิดนะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมเสมอ ซึ่งพีระมิดนะคะ จะเรียกตามชนิดของฐาน เช่นรูปแรก ฐานด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เรียกว่าพีระมิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่2ฐานด้านล่างเป็นรูปหกเหลี่ยม ก็เรียกว่าพีระมิดหกเหลี่ยม รูปที่3นะคะ ฐานเป็นสามเหลี่ยม เรียกว่าพีระมิดสามเหลี่ยม และสุดท้ายนะคะ ฐานด้านล่างเป็นรูปห้าเหลี่ยม ก็เรียกว่าพีระมิดห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมารู้จักส่วนประกอบของพีระมิดกันต่อเลย ก็คือส่วนแรกเรียกว่ายอดนะคะ ก็คือจุดแหลมด้านบนนั่นเอง ต่อมาคำว่าส่วนสูง คำว่าส่วนสูงในที่นี้นะคะ ก็คือสูงตรง ต้องลากจากจุดยอดนะคะ มาตั้งฉากกับฐานเสมอ ย้ำอีกครั้งนะคะ คำว่าส่วนสูงต้องลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับฐานเสมอ อีกหนึ่งคำนะคะ คำว่าสูงเอียง สูงเอียงจะลากจากจุดยอดมายังฐานเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นด้านที่เป็นด้านเอียงคือ slope ของมันนั่นเอง ต่อมาคำว่าฐาน ฐานนะคะก็คือพื้นที่ด้านล่างของพีระมิดนั่นเอง ก็แล้วแต่ชนิดของฐานนั่นเอง ต่อมาคำว่าสัน สันก็คือรอยต่อระหว่างด้านข้างของมัน ตรงนี้นะคะเรียกว่าสัน สันนะคะก็มีมากกว่า1อันนะคะ เพราะด้านหลังตรงนี้รอยต่อก็คือเรียกว่าสันเช่นเดียวกัน นะคะ ต่อมานะคะนักเรียนช่วย teacher ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมเอ่ยว่า มีสิ่งของหรือสถานที่ต่างๆที่มีรูปทรงพีระมิดที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนักเรียนก็ต้องนึกถึงพีระมิดของประเทศอียิปต์นั่นเอง ก็คือมีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งตำนานเขาบอกไว้ว่าพีระมิดอียิปต์เนี่ยมีไว้สำหรับเก็บมัมมี่หรือพระศพของฟาโรห์นั่นเอง ต่อมาคือกล่องของขวัญหรือกล่องขนมนะคะ มีลักษณะเป็นพีระมิดยอดแหลมด้านข้างเป็นสามเหลี่ยม อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือห่อขนมด้วยใบตอง เช่นขนมเทียนนั่นเองลักษณะคล้ายพีระมิดเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งสถานที่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่ที่กรุงโรมประเทศฝรั่งเศส พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกเลย ซึ่งสถานที่นี้มีไว้สำหรับเก็บผลงานศิลปะระดับโลกมากมายเลยนับหมื่นๆชิ้นเลยนะคะ ผลงานที่มีชื่อเสียงก็เช่นภาพวาดโมนาลิซาหรือ ผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะคะพีระมิดนะคะยังเป็นส่วนประกอบของการสร้างสถาปัตยกรรมหรือว่าอาคารสถานที่ต่างๆหลังคาต่างๆที่ยังมีรูปทรงพีระมิดอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องปริมาตรของพีระมิดนั่นเอง ซึ่งปริมาตรของพีระมิดเริ่มแรกนักเรียนจะต้องรู้สูตรกันก่อน สูตรปริมาตรของพีระมิดเนี่ยมันมีที่มา เขาบอกไว้ว่าปริมาตรของพีระมิดเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับปริมาตรของปริซึม โดย teacher นะคะยกตัวอย่าง หยิบพีระมิดที่มีพื้นที่ฐานและส่วนสูงเท่ากันกับปริซึมนะคะ ถ้า teacher ลองตวงปริมาตรของพีระมิด1อันนะคะ จะเท่ากับ1ใน3ของปริซึมนั่นเอง ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้า teacher ลองตวงปริมาตรของพีระมิด 1 อันจะเท่ากับปริมาตรของปริซึม1ใน3ของปริซึมนั่นเอง เป็นที่มาของสูตรที่ว่าปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเอง ให้นักเรียนจำสูตรนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่า เราจะต้องใช้สูตรนี้เลย จำสูตรเดียวเลยค่ะ ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งพื้นที่ฐานนั้นให้นักเรียนนะคะ เปลี่ยนตามชนิดของฐานแล้วแต่ว่าพีระมิดเป็นฐานชนิดใด ถ้าฐานเป็นสามเหลี่ยมเราก็ใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยม ถ้าฐานเป็นสี่เหลี่ยมเราก็จะใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยม ต่อมาส่วนสูงนะคะ จะต้องเป็นสูงตรงเสมอ สูงตรงต้องลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนะคะ และที่สำคัญหน่วยของปริมาตรจะต้องเป็นหน่วยลูกบาศก์เสมอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโจทย์ให้หน่วยเมตร คำตอบปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เมตร ถ้าหน่วย โจทย์ให้หน่วยเซน คำตอบก็จะเป็นลูกบาศก์เซน ถ้าโจทย์ให้หน่วยนิ้ว คำตอบก็เป็นลูกบาศก์นิ้วนั่นเองค่ะ เรามาที่โจทย์ข้อที่1เลย ตัวอย่างแรกนะคะ จงหาปริมาตรของพีระมิดตรง ฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีฐานยาว 3 เซน กว้าง 2 เซน และส่วนสูง 5 เซนติเมตร เหมือนเดิมเลยค่ะ โจทย์ต้องการหาปริมาตร สูตรปริมาตรเมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว สูตรของปริมาตรที่เชื่อยกตัวอย่างรูปมานะคะ สูตรของปริมาตรคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งฐานข้อนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นพื้นที่ฐานที่เชื่อก็ต้องเปลี่ยนเป็นกว้างคูณยาวนั่นเอง ต่อมา teacher ก็แทนค่าลงไปในสูตร teacher รู้กว้างเท่ากับ 2 ยาวเท่ากับ 3 และสูงเท่ากับ 5 teacher ก็แทนค่าเหล่านี้ลงไปในสูตรนั่นเองค่ะ จะได้เป็นเศษ1ส่วน3คูณ2คูณ3คูณ5 ต่อมาเศษ1ส่วน3สามารถตัดกับ3ได้ เศษ1ส่วน3สามารถตัดกับ3ได้ เหลือ2คูณกับ5เท่ากับ10ซึ่งหน่วยคำตอบข้อนี้ก็ต้องเป็น 10 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาที่ตัวอย่างที่2 ฟังใหม่อีกครั้งนะคะ จงหาปริมาตรของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเท่าใด โจทย์ข้อนี้เขาให้มาเป็นรูปภาพ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านยาวด้านละ4หน่วย ฝั่งนี้ก็4หน่วย และโจทย์บอกด้านนี้นะคะ ก็คือสูงตรงเท่ากับ 10 นั่นเอง ดังนั้น teacher สามารถหาปริมาตรโดยใช้สูตรเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง กลายเป็นเศษ1ส่วน3คูณด้านคูณด้าน เพราะฐานของเราคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส teacher แทนค่าได้ว่าเศษ1ส่วน3คูณ4คูณ4คูณ10 ต่อมาข้อนี้เศษ1ส่วน3ส่วน3ไม่สามารถตัดกับ4หรือ10ได้ ดังนั้น teacher ติดส่วน3ไว้ก่อน teacher นำ4คูณ4เป็น16คูณ10เป็น160และหารด้วย3ซึ่งบังเอิญว่าหารด้วย3ข้อนี้มันหารไม่ลงตัว ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็น 53.333 ซ้ำไปเรื่อยๆ หน่วยก็คือลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง เพราะข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกเรามา แต่คำตอบต้องเป็นลูกบาศก์เสมอนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาที่ตัวอย่างที่3 โจทย์บอกว่าจงหาปริมาตรของพีระมิดตรง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวด้านละ 22 และส่วนสูง 15 เซนติเมตร พอจะนึกภาพกันออกไหม สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านล่างนะคะ ยาวด้านละ 22 และส่วนสูง 15 teacher ก็อยากหาปริมาตรเหมือนเดิมเลย เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง teacher เริ่มแทนค่ากลายเป็นเศษ1ส่วน3ยาวด้านละ 22 โจทย์บอกเรามาก็ 22คูณ22 และคูณส่วนสูงคือ 15 teacher สามารถตัดเศษ1ส่วน3 3ตัดกับ 15 เหลือ 5 กลายเป็น 22คูณ22คูณ5ได้คำตอบเท่ากับ 2,420 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ที่ 4 นะคะ จงหาปริมาตรของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวด้านละ 12 เซนติเมตร และสูงเอียง 10 เซนติเมตร และสูงตรงอีก 8 เซนติเมตร โจทย์ให้นักเรียนมา 3 อย่าง แต่ในการหาปริมาตรเราจะใช้ฐานคือ 12 และสูงตรงคือ8ส่วน10 นะคะ เราจะไม่ใช้ teacher เริ่มแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ กลายเป็นเศษ1ส่วน3คูณความยาวด้านก็คือเศษ1ส่วน3คูณ12คูณ12 และคูณ8 teacher ตัดเศษ1ส่วน3กับ12 3ตัด12เหลือ4 4คูณกับ12และคูณกับ8 4คูณ12เป็น48คูณกับอีก8กลายเป็น384หน่วยคือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง มากันที่ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ 5 จงหาปริมาตรของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 21 เซนติเมตร และสูงตรง 9 เซนติเมตร จงหาปริมาตรของพีระมิดนี้เท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนก็ใช้สูตรเดิมเลย เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เปลี่ยนฐานเป็นด้านคูณด้าน teacher เริ่มแทนค่ากลายเป็นเศษ1ส่วน3คูณ21คูณ21และคูณ9เศษ1ส่วน3 3ตัดกับใครได้เอ่ย teacher ขอเอา3ไปตัดกับ21เหลือ7และคูณ21และคูณ9กลายเป็นคำตอบได้ว่า 1,323 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย ทีนี้ นักเรียนสังเกตดูไหมคะว่าทุกข้อนะคะไม่ว่าโจทย์จะถามอะไรก็แล้วแต่ ถ้าโจทย์ถามหาปริมาตร นักเรียนนึกถึงสูตรแรกเลยค่ะ ก็คือปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณด้วยส่วนสูง ซึ่งนักเรียนจะต้องจำให้ดีว่าพื้นที่ฐานจะขึ้นอยู่กับว่าเป็นพีระมิดชนิดใด นักเรียนจะต้องเปลี่ยนพื้นที่ฐานตามชนิดของพีระมิด และส่วนสูงจะต้องเป็นสูงตรงที่ตั้งฉากกับฐานเสมอ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน เข้าใจไหมคะ นะคะ การหาปริมาตรพีระมิดนะคะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ สูตรก็มีเพียงสูตรเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะให้แบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนให้กับพวกเรานะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือ คณิตศาสตร์เล่มที่1ของชั้นม.3 เลยนะคะ เปิดหน้าที่168นะคะ เปิดหน้า168จะมีทั้งหมด2ข้อใหญ่นะคะ ในระดับพื้นฐาน ให้นักเรียนทำหมดเลย2ข้อใหญ่นั้นนะคะ ลงสมุด หลังจากนั้นถ่ายรูปส่งครูทางไลน์เลยนะคะ ในอัลบั้มของวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ